ครั้งที่ 1 นะครับ ที่เขาไถไปนะครับ ดินมันก้อนจะใหญ่ใช่ไหมครับพี่ๆ ก็คือครั้งแรกเนี่ยเขาจะยังไม่ได้ตีดินให้มันละเอียด เขาจะแค่ไถดินตากทิ้งไว้เฉยๆนะครับ พอครั้งที่ 2 เขาเข้ามานะครับ ดินมันก็จะละเอียดลงเล็กลง ครั้งต่อไปนะครับ รถไถจะเข้ามาไถทำแปลงทำร่องนะครับ ทีนี้แล้วเราจะให้รถไถมาวันไหน ทีนี้มันก็อยู่ที่เรานะครับ ว่าเราพร้อมปลูกกล้วยวันไหน สมมุติว่านะครับ แปลงนี้ของผม อ่ะ ไม่สมมุติละกัน อันนี้คือจริงๆเลยละกันนะครับ แปลงนี้ของผมนะครับ จะปลูกช่วงปลายเดือนพฤษภาหรือต้นเดือนเมษานะครับ วันเวลาผมยังไม่แน่นอนนะครับ ผมก็จะให้รถไถนะครับ เข้ามาไถทำแปลงทำร่องช่วงกลางเดือนเมษานะครับ และอีกครึ่งเดือนเนี่ยผมจะต้องรีบวางระบบน้ำให้แล้วเสร็จให้พร้อมก่อนที่จะเอาหน่อกล้วยมาปลูกนะครับ ก่อนปลูกกล้วยระบบน้ำต้องมีก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าปลูกไปแล้วค่อยมาวางระบบน้ำนะครับ เพราะว่าก่อนปลูกกล้วยเนี่ยเราจะต้องเปิดน้ำให้ดินนะครับ มีความชุ่มก่อน เราไม่ได้ปลูกดินแห้งๆแบบนี้นะครับ ก่อนปลูกกล้วย 1-2 วันนะครับ สวนผมนะครับจะเปิดน้ำทิ้งไปก่อนเลยนะครับ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับ เปิดเพื่อให้ดินนะครับมีความชื้นนะครับ แล้วเราค่อยเอาหน่อกล้วยมาปลูกลงดินนะครับ เพื่อนๆพี่เนาะ ก็เป็นวิธีการที่สวนผมใช้อยู่นะครับ เพื่อนๆพี่ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้เนาะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆหลายคน